สวัสดีครับ รถแห่ช่างแอร์เคลื่อนที่วันนี้เราจะเคลื่อนที่ไปที่ไหนกันนั้น ไปติดตามกัน วันนี้เราจะมาล้างแอร์ Daikin 13,000 BTU ถ้าลูกค้าดูคลิปนี้จนจบ ผมเชื่อว่าลูกค้าสามารถถอดแอร์ของท่านได้โดยง่ายดาย ฝากกดติดตามตรงนี้ กดกระดิ่งตรงนี้ เลือกทั้งหมด เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ลุยกันเลย อันดับแรกเปิดฝาหน้าแอร์ที่บ้านของท่านว่าฟิลเตอร์มีฝุ่นเกาะอยู่หรือไม่ ถ้ามีฝุ่นเกาะ ก็สามารถถอดออกไปล้างโดยง่ายดาย การถอดฟิลเตอร์ออกไปล้างอยู่บ่อยๆ ก็สามารถช่วยยืดอายุการใช้งานของแอร์ที่บ้านท่านได้ แต่ก่อนที่จะไปถอดหน้ากากแอร์ออกมาทำความสะอาดนั้น อย่าลืมปิดเบรกเกอร์ทุกครั้ง ใช้ไขควงวัดไฟ วัดที่ตัวเครื่องเพื่อให้แน่ใจว่าที่ตัวเครื่องไม่มีกระแสไฟฟ้า เมื่อแน่ใจแล้วว่าไม่มีกระแสไฟฟ้าก็สามารถทำการถอดฟิลเตอร์ออกมาล้างทำความสะอาด ถอดฝาครอบด้านหน้าทั้งสองข้างจะมีที่เกี่ยว ค่อยๆถอดกันนะครับ ชิ้นต่อไปถอดบานสวิง บานสวิงค่อนข้างเปราะบางนะครับ ค่อยๆถอดกันนะ ต่อไปเราจะมาทำการถอดโครงแอร์กันแล้วนะครับ คุณลูกค้าถอดน็อตไม่กี่ตัวก็สามารถถอดโครงแอร์กันได้แล้วนะครับ แอร์ Daikin รุ่นนี้มีน็อตแค่2ตัว ดูแล้วก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับ แอร์รุ่นนี้ถอดง่าย ไม่ยากเลยครับ ดูกันชัดๆอีกครั้งนะครับ น็อตอยู่ตำแหน่งนี้ และก็ตำแหน่งนี้ ถอดน็อตเสร็จแล้วก็ทำการถอดโครง ออกมาทำความสะอาดกันได้เลยนะครับ ด้านบนมีสล็อตยึดไว้อยู่นะครับ ค่อยๆดึงขึ้น ค่อยๆแกะ ค่อยๆขยับแล้วก็ดึงออกมาตามคลิปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการถอดถาดน้ำทิ้งเพื่อทำความสะอาดนะครับ ตรงบริเวณนี้เราจะทำการถอดเพื่อฉีดน้ำทำความสะอาด ตรวจเช็คดูข้างใน พัดลมโพรงกระรอกดูนะครับว่าความสกปรกนั้นมีมากน้อยเพียงใด อย่างเช่นเครื่องนี้ตรงพัดลมโพรงกระรอกนั้นมีความสกปรกมาก เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคเชื้อราก่อให้เกิดภูมิแพ้อากาศได้นะครับต้องล้างทำความสะอาด ตามคลิปนั้นผมทำการถอดน็อต2ตัวด้านข้างเพื่อถอดพัดลมโพรงกระรอกออกมาทำความสะอาดนะครับสังเกตง่ายๆไม่ยากนะครับ คุณลูกค้าสามารถถอดเองได้แน่นอน เมื่อถอดน็อตเสร็จแล้วก็ยกแผงคอยเย็นขึ้นแล้วก็เอาบูทออกมา หลังจากนั้นก็ยกแผงคอยเย็นขึ้นแล้วค่อยๆดึงพัดลมโพรงกระรอกออกมาทำความสะอาด แอร์ Daikin รุ่นนี้แกนพัดลมโพรงกระรอกเป็นแบบแม่เหล็กนะครับไม่มีน็อตยึดถอดง่ายครับผม การถอดพัดลมโพรงกระรอกออกมาทำความสะอาดนั้น จะทำให้เชื้อราต่างๆนั้นหลุดออกไป ใครที่เป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วอย่าลืมถอดพัดลมโพรงกระรอกออกมาทำความสะอาดกันด้วยนะครับ ดูสิครับว่าข้างในแผงคอยเย็นนั้นเต็มไปด้วยฝุ่น ฝุ่นเยอะขนาดนี้จะรอช้าอยู่ใหญ่คุณลูกค้าก็สามารถที่จะ ล้างแอร์ของท่านได้เลยนะครับ คุณลูกค้าดูคลิปแล้วก็ทำตามผมได้เลยนะครับ ไม่ยากครับค่อยๆฉีดไป ล้างให้เกลี้ยงเลยนะครับ ในนั้นเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคนะครับ คุณลูกค้าล้างคอยเย็นเสร็จแล้วก็มาทำการทำความสะอาด พัดลมโพรงกระรอกฟิลเตอร์และส่วนประกอบโครงแอร์กันเลยนะครับ ทำความสะอาดเสร็จแล้ว ก็ต้องทำการประกอบคืนนะครับเรามาดูวิธีการกันเลย คุณลูกค้ายกแผงคอยเย็นขึ้นแล้วทำการติดตั้งพัดลมโพรงกระรอกกลับคืนนะครับ แอร์ Daikin รุ่นนี้ แกนพัดลมโพรงกระรอกเป็นแม่เหล็กใส่กลับคืนไม่ยากครับคุณลูกค้าลองทำดูได้เลยนะครับตามคลิปเลยนะ พอพัดลมโพรงกระรอกเข้าที่แล้วเนี่ยเราก็ทำการใส่บูทกลับคืนเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วขันน็อตให้แน่นแล้วขั้นตอนต่อไปก็ใส่บานสวิงกลับคืนนะครับ อย่าลืมว่าบานสวิงค่อนข้างเปราะบางนะครับค่อยๆยัดกลับเข้าไปนะครับ หนักมือไปอาจจะแตกได้นะครับ เสร็จแล้วใส่โครงแอร์กลับเข้าที่ได้เลย ใส่โครงเสร็จแล้วก็ใส่ฟิลเตอร์กลับคืนไป ขันน็อต2ตัวให้แน่น พอถึงขั้นตอนนี้แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใส่ฝาครอบด้านหน้ากลับคืน มีสล็อต2ข้าง ค่อยๆยัดเข้าไปนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณลูกค้าดูคลิปจนจบแล้วผมเชื่อว่าคุณลูกค้าสามารถถอดแอร์ที่บ้านของท่านได้แน่นอน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคุณลูกค้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คุณลูกค้าสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเพื่อสอบถามได้นะครับ กดติดตามตรงนี้ กดกระดิ่งตรงนี้ เลือกทั้งหมด ขอบคุณมากนะครับ พบกับการเดินทางของรถแห่ช่างแอร์เคลื่อนที่ได้ ในคลิปหน้าจะไปที่ไหนนั้นโปรดติดตาม ชีวิตต้องสู้อย่ายอมแพ้กันนะครับ